สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย กับคลิปที่เท่าไหร่แล้วเราร้อยกว่าแล้ว ร้อยกว่าแล้วจำไม่ได้ว่าร้อยกว่าเท่าไหร่ ยังไม่ถึง ร้อยสิบ <laughs> เมนูวันนี้ นี่ ต้มปลานิลร้อนๆเลยเนี่ยร้อนๆเลยแต่ควันยังโชยๆอยู่เลยเนี่ย ต้มปลานิลแล้วก็อันนี้ กุนเชียงทอดแล้วก็ หัวปลาทูนี่นี่นี่สังเกตเลยบ้านนี้ บ้านนี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เหลือแค่นี้ไม่มีทิ้งนะครับอุ่นกินเลยจนจนหมดเนี่ยนี่ดูประหยัดเลยประหยัด เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเหลือแค่นี้
ตัวละห้าสิบบาทนะ
เออประหยัดนะนะไม่มีทิ้งไม่มีทิ้งนะบางบ้านเขาจะทิ้งเขาจะให้แมวแล้วแหละ แต่บ้านนี้ไม่มีทิ้งครับกินกินให้หมดนะ มันไม่บูดไม่เสีย ไม่เน่ากินให้หมด แล้วก็อันนี้ นานๆที มาแล้วยำแหนมนะเมนูนี้ยำแหนมเมนูกินกับผักเยอะๆนะ แล้วก็ ขาดไม่ได้ บ้านนี้มีคนชอบกินเผ็ด ยกเว้นผมคนเดียว กินไม่เผ็ด โอ้โห แล้วก็นี่ผักนะ หอมแขกนะหอมแขกนะ โอ้ โอ้ มันจะอร่อยใหญ่แล้วว่านี่ <coughs> จามเลยใครนินทาไม่รู้เนี่ย ผักเสริม นะผักเสริม หรือว่า สะระแหน่ ผักกาดขาวเหลือตั้งแต่วันที่กินเมี่ยงปลาทูเลยนะ แล้วก็นี่ ขาดไม่ได้ น้ำล้างคอ ไม่ใช่ขาดไม่ได้หรอกมีก็กิน เอาอีกแล้ว ไปจามอีกแล้วโอ้สองทีสามทีแล้ว
ยกระดับไปยังอ่ะ
จามปุ๊บเนี่ย น้ำมูกไหลนะถ้าจามเนี่ย ถ้าไม่จามก็ไม่ไหลแล้วถ้าจามอะไรก็มันนั้นแหละ ขี้มูกไหล
อืม อร่อยไหมขนม
ไหนอันไหนขวดหอมอันนี้เหรอ อืม รีบดำเนินการอันนี้กล่องมันแตกเลยนี่กล่องแตกเลยเดิมใช่ไหม
ใช่
กล่องผักเนี่ย
แต่ใครก็เตะ
เนี่ย นี่ก็ผักเหมือนกัน แต่นี่เป็นผักชีลาว ผักชีลาว
ค่ะ บ้านนี้ขาดผักไม่ได้
กินผักเนี่ย กินผักแค่ไม่กี่คนสองคนมั้งนอกนั้นก็ถอนหมด <laughs> นี่ ดูปลานิลก่อน ชิ้นโตโตเลยปลานิลชิ้นโตโตเลย ยอดสุดยอด ล้างคอก่อนแล้วกันมันอยากจามดีนะ น้ำเยอะหน่อย <coughs> ชิม ต้มปลาก่อนแล้วกัน ต้มปลา แล้วก็นี่ ของมักของมัก ทั้งพริก เผ็ดเผ็ดกันมั้งวันนี้คงจะเผ็ดนะเนี่ย ทุกพริกใส่กัน อ๋ออ๋อ
หมดแล้วใครแพ้ โอมแพ้เพราะฉะนั้นโอมต้องโดนฉับเชิด อันนี้นะคะเป็นสูตรที่สามารถล้างออกได้ ค่ะตอนนี้ น้องซันอยากกินอะไรคะ แล้วมันทำหน้ายังไงคะ หันหน้ามามองกล้องค่ะให้ดูทำหน้าให้ดูค่ะทำยังไงคะอย่างนี้แล้วน้องซันจะกินหมดไหมคะ
อ่ะ มา ลุย
สัญญา ถ้ากินไม่หมดนะคะ
เนี่ย
ปั่นจิ้งหรีด อ้าวต้องมีบทลงโทษสิเอาไม่ไม่เกดไม่เกดบอกให้ทำยังไงดีคะ
อย่างนี้เลย
ปั่นยังไงปั่นให้ดูปั่นเอาก้มหัวไม่ใช่ปั่นอย่างนั้น
สุดยอด
ไม่ใช่ปั่นอย่างนั้นเอาก้มหัวทำให้ดูก่อนอ่ะนั่นแหละก้มลงไปแล้วก็หมุนหมุน
อร่อยกับเมนู อาหารบ้านๆมีผักมีปลา
หัวไม่ใช่หมุนแขน
มีอะไรหากินกันไป
เออนั่นแหละนั่นแหละก้มก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยอ่ะสิบรอบนะโอเคไหมถ้าคิดว่าหมดก็กินอีกสิบรอบนะโอเคปะ
กินแบบพอเพียงประหยัดประหยัด ผักน้ำพริกมั่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
กินข้าวในบ้านไม่ต้องไปกินอาหารนอกบ้านกินอาหารนอกบ้านก็แพง กินข้าวในบ้านนี่แหละกินได้ครบหมดทุกคนกินกันพร้อมหน้าพร้อมตา
วันนี้เราค่ะแม่เกดนะคะแล้วก็
จะคิดไปกินนอกบ้านมื้อนึงก็
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
สี่ห้าคนยังต่ำ เวลาเดียวเนี่ย ไม่น่าจะต่ำกว่าสี่ห้าร้อยอ่ะ อย่างนี้ก็แค่ไม่กี่บาท ประหยัดด้วย ยังไงอย่าลืมติดตามนะครับ ขอฝากช่องด้วย อั้นอาหารบ้านๆนะครับ ดูแล้วกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะ และที่สำคัญคือกดติดตาม ขอบคุณครับ